สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆ สู่สื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ปฐมวัย ชุดฝึกหัดอ่านสนุก การประสมอักษรกับพี่เอมสอนภาษา ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องๆ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนการเขียนและการอ่านออกเสียงสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอากันก่อนนะครับ สระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วนเขียนอยู่หน้าพยัญชนะ ขณะที่สระเอาเกิดจากสระสองรูปผสมกัน เขียนสระเอนำหน้า สระอาอยู่หลัง ส่วนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางครับ พูดตามพี่เอมนะครับ สระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วน อยู่หน้าพยัญชนะ สระเอา สระเอนำหน้า สระอาอยู่หลัง ส่วนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง น้องๆครับ เรามาดูการเขียนสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาที่ถูกวิธีกันนะครับ สระไอไม้มลาย เริ่มต้นด้วยการเขียนแบบนี้ครับ ต่อไปเรามาเริ่มเขียนสระไอไม้ม้วนกันนะครับ เริ่มต้นด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ ตัวต่อไปสระเอาเขียนแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้น้องๆ สามารถเขียนสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาได้ถูกต้องแล้ว อย่าลืมนะครับว่าสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วนอยู่หน้าพยัญชนะ ส่วนสระเอา สระเอนำหน้า สระอาอยู่หลัง ส่วนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางครับ ต่อไปเราจะมาฝึกสะกดคำที่มีสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาผสมอยู่กันนะครับ พร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลย เริ่มต้นคำแรก เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะครับ ฟอไอ อ่านว่า ไฟ จอไอ อ่านว่า ใจ งอเอา อ่านว่า เงา น้องๆ ตั้งใจอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาได้ดีมากเลยครับ และเพื่อให้น้องๆ เก่งขึ้น เราจะฝึกอ่านประสมสระกันอีกครั้ง พี่เอมขอให้น้องๆ พลิกหนังสือหน้าต่อไปเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกคำนี้อ่านว่าอะไรครับ ไข ขอไอ อ่านว่า ไข ไป ปอไอ อ่านว่า ไป ใน นอไอ อ่านว่า ใน ใส สอไอ อ่านว่า ใส เกา กอเอา อ่านว่า เกา เหา หอเอา อ่านว่า เหา เก่งมากเลยครับ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาช่วยกันฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำกันนะครับ พี่เอมขอให้น้องๆ อ่านตามพี่เอมก่อนนะครับ ไอ ใบ เมา อะไร ดีใจ เตาไฟ พี่เอมขอให้น้องๆ ช่วยกันอ่านพร้อมกันกับพี่เอมเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ไอ ใบ เมา อะไร ดีใจ เตาไฟ น้องๆ ฝึกอ่านออกเสียงได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ขอให้ตั้งใจฝึกอ่านให้ดีอย่างนี้ต่อไป และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ